ในสังคมที่เต็มไปด้วยการกดขี่ข่มเหง ผู้มีอำนาจรังแกประชาชน ชายผู้ที่จะมาทวงความเป็นธรรมคืนให้แก่สังคมได้คงต้องเป็นหน้าที่ของเขา เปาบุญจิ้นหน้าขาว สวัสดีครับ วันนี้ทางช่อง Must Z จะมา spoil หนังของเฮียโจซิงฉือกันอีกหนึ่งเรื่องนะครับ กับภาพยนตร์เรื่องเปาบุญจิ้นหน้าขาวในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ก่อนที่จะไปฟัง spoil หนัง ก็อยากจะฝากเพื่อนๆให้กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ ฟางถังจิ้งทนายอันดับหนึ่งแห่งกวางตุ้ง มาตีกลองร้องทุกข์ที่หน้าศาล เขาเป็นทนายของเศรษฐีหลิว มาฟ้องเมียของชาวนาคนหนึ่ง ว่าข่มขืนเศรษฐีหลิว เพราะเห็นว่ารูปหล่อ ผู้ตัดสินก็คือรองนายอำเภอเป้าหลงสิง พระเอกของเรื่อง ทนายได้ติดสินบนอสิงทำให้เขาตัดสินให้คู่สามีภรรยาชาวนามีความผิดจริง และดูท่าว่าเขาจะเคยทำแบบนี้มาแล้วหลายครั้ง นั่นทำให้เขาเป็นที่รังเกียจของชาวบ้าน ในเวลาเดียวกันนั้นเอง ที่บ้านตระกูลชิก็ได้จัดพิธีแต่งงานขึ้น ซึ่งเจ้าสาวนั้นเป็นหญิงสาวที่สวยมาก แต่เจ้าบ่าวตระกูลชิกลับเป็นชายขี้โรค ท่านเศรษฐีได้เชิญอาสิงเข้ามาร่วมงานด้วย ทว่าในระหว่างพิธีกราบไหว้ฟ้าดินนั่นเอง มือปราบเสือดาวยอดมือปราบอันดับหนึ่ง ก็ได้ตามจับโจรสามคนเข้ามาจนถึงในงาน โจรคนแรกบอกว่า มือปราบเจ้าเก่งแต่ใช้ดาบ แน่จริงก็อย่าใช้ดาบสิ มือปราบเสือดาวจึงตอบว่าได้ เมื่อโจรคนที่สองเห็นดังนั้น ก็ได้ตอบว่า งั้นแน่จริงก็อย่าใช้มือสิ มือปราบเสือดาวจึงตอบว่าได้ และเมื่อเห็นดังนั้น มือโจรคนสุดท้ายจึงได้บอกว่า งั้นแน่จริงก็อย่าใช้ทั้งมือทั้งเท้าสิ และมือปราบเสือดาวก็ตอบว่า ได้ และเมื่อโจรบุกเข้าไป
อะไรไปสู้วะ แข็งเหนียวมากอื้อหมดเลย
นิ้วหูทันนะเนี่ย
เลือดออกหูตาคอจมูก
หลังจากปราบพวกโจรลงได้ มือปราบก็เข้ามาใส่ความเจ้าบ้านทันที ว่าให้ที่หลบซ่อนพวกโจร พอเห็นว่ามีเปาหลงซิงอยู่ด้วยก็รีบบอกว่า มีขุนนางอยู่ด้วยแสดงว่าสมรู้ร่วมคิด มีความผิดถึงขั้นกบฏ โยเหวยผู้ช่วยของอาสิงถึงกับอุทานว่า มันยัดข้อหาให้เราเก่งกว่าเราอีกนะเนี่ย แต่สุดท้ายเป้าหลงซิงก็ใช้อุบายหลอกล่อจนสามารถจับมือปราบเสือดาวได้ และนั่นก็ทำให้ชาวบ้านเริ่มหันมานับถือเลื่อมใสเขา ซึ่งนั่นก็ทำให้เปาหลงซิงตั้งใจที่จะกลับตัวเป็นขุนนางที่ดี ดูแลประชาชนให้เต็มที่ด้วยความยุติธรรม แต่ทว่ากลางดึกคืนนั้นเอง ชายตีฆ้องบอกเวลากลับพบว่าประตูบ้านสกุลชิเปิดอ้าอยู่ เมื่อเขาเดินเข้าไปภายในก็พบว่าคนในตระกูลนั้นถูกสังหารหมู่ทั้งหมด โดยฆาตกรนั้นก็คือฉางเหวย ชายตีฆ้องถูกเตะจนสลบ แต่จากนั้นสุนัขของบ้านตระกูลชิก็ได้ตรงเข้าเล่นงานฉางเหวยทำให้คนใช้ตระกูลชิคนหนึ่งหนีออกมาได้ฉางเหวยจึงไล่ตามเข้ามาจนกระทั่งมาพบกับเป้าหลงซิงกับพวกพอดี จึงได้ถูกจับกลับไปที่อำเภอ เมื่อไปที่บ้านสกุลชิก็พบว่าทุกคนถูกสังหารหมดเว้นแต่เพียงสะใภ้สกุลชิเพียงคนเดียว ต่อมาเมื่อไต่เท้าเปาเปิดศาลฉางเวยก็ไม่ยอมตอบอะไรทั้งนั้นเปาหลงซิงจึงจะโบยเขาแต่ฉางเวยกลับบอกว่าเขาคือลูกของเจ้ากรมนาวีฉางคุนนั่นทำให้เปาหลงซิงถึงกับตกใจแต่เมื่อฟังคำให้การของสะใภ้สกุลชิว่าฉางเวยข่มขืนนางและเมื่อมีคนมาพบเห็นเขาก็ฆ่าพยานทุกคนที่เห็นราวกับคนบ้าเปาหลงซิงที่ตั้งใจจะเป็นคนดีจึงได้เบิกตัวคนใช้สกุลชิและคนตีฆ้องบอกเวลามาเป็นพยานเพื่อมัดตัวฉางเวยและนั่นทำให้เขาถูกจับตัวเข้าคุกทันที แต่หลังจากเลิกศาลฟางถังจิ้งกลับนำทองมากมายจากเจ้ากรมนาวีมาไว้ในจวนของเปาหลงซิงและให้ข้อมูลอีกว่านอกจากฉางเวยจะเป็นลูกของเจ้ากรมนาวีแล้วยังเป็นลูกบุญธรรมของมหาขันธีหลี่กงกงที่เป็นคนสนิทของซูสีไทเฮาและฟางถังจิ้งบอกว่าทองนี้เป็นของขวัญหากยอมอนุโลมให้ท่านย่าของฉางเวยเข้ามาเยี่ยมเขาในคุกได้อาซิงจึงได้ยินยอมทว่าผู้ที่เข้ามาเยี่ยมในคุกนั้นกลับเป็นเจ้ากรมนาวีและฟางถังจิ้งเองเมื่อได้ฟังรูปคดีจากฉางเวยแล้วทนายฟางก็ได้ให้ฉางคุนส่งคนไปทำลายหลักฐานกรอกยาพิษเข้าปากของศพเพื่อป้ายความผิดให้สะใภ้สกุลชิว่าเป็นคนลอบวางยาคนตระกูลชิทั้งตระกูล เช้าวันต่อมา นายอำเภอตัวจริงก็ได้กลับมาและเมื่อเขาเบิกตัวพยานยามนั้นก็กลับคำให้การในชั้นศาลเปาหลงซิงจะเข้าไปช่วยแก้ต่างแต่กลับถูกทนายฟางใส่ความว่าเขารับสินบนจากสะใภ้สกุลชิและเงินนั้นก็ยังอยู่ในห้องของอาซิงอยู่เลยที่แท้ทองทั้งหมดที่ฟางถังจิ้งนำให้เขานั้นก็เป็นแผนพิฆาตเปาหลงซิงนั่นเอง นายอำเภอจึงได้ปลดอาซิงออกจากตำแหน่งต่อมานายอำเภอได้เบิกตัวหมอตำแยมาให้การนางบอกว่าจากการตรวจร่างกายแล้วพบร่องรอยการมีเพศสัมพันธ์จริงอีกทั้งยังพบว่าสะใภ้สกุลชีนั้นตั้งครรภ์ได้สองเดือนแล้วทนายฟางจึงรีบกล่าวว่าคุณชายสกุลชีนั้นร่างกายอ่อนแอใครๆก็ว่าไม่สามารถมีลูกได้แต่นางชีตั้งครรภ์แสดงว่าต้องคบชู้แน่นอนและเมื่อเบิกตัวบ่าวสกุลชีเขาก็บอกว่าเขาเป็นชู้กับสะใภ้สกุลชีเองอีกทั้งนางยังเขียนกลอนให้เขาไว้บทหนึ่งไว้เป็นพยานรักนายอำเภอจึงได้ตัดสินว่าสะใภ้สกุลชีนั้นมีความผิดจริงเมื่อนางไม่ยอมรับก็โบยนางจนสลบและบังคับให้นางพิมพ์ลายนิ้วมือในเอกสารรับผิดแล้วนำไปขังเพื่อรอการประหารในเดือนหน้าส่วนเปาหลงซิงเองก็ได้ถูกจับขังเช่นกันแต่โยเวยก็ได้มาช่วยให้เขาหนีออกจากคุกมาได้เมื่อกลับไปที่บ้านพ่อของเขาก็ได้บอกว่าให้ไปหาเจ้ากรมอาญาคนปัจจุบันเพราะเมื่อสมัยที่เขาตกยากพ่อของอาซิงเคยช่วยเขาไว้และได้ให้ถือขนมเปี๊ยะครึ่งชิ้นที่เคยแบ่งกันกินในสมัยนั้นไว้เป็นหลักฐานหลังจากได้สั่งเสียเสร็จสิ้นพ่อของอาซิงก็สิ้นใจตายส่วนนายอำเภอก็ได้ปล่อยมือปราบเสือที่ถูกอาซิงจับขังไว้ในคุกออกมาเพื่อตามล่าอาซิงเปาหลงซิงหลบหนีมือปราบจนไปขึ้นเรือของคณะกายกรรมของพี่น้องลี่ฟงและฟงลี่ ซึ่งคณะกายกรรมก็จะเดินทางไปเมืองหลวง พระเอกจึงได้เดินทางไปด้วย และลี่ฟงก็ได้ตกหลุมรักอาซิงในระหว่างการเดินทาง และได้ตกเป็นเมียของเขา เมื่อมาถึงเมืองหลวง อาซิงก็ได้เดินทางไปหาเจ้ากรมอาญาเพื่อให้เขาช่วยถวายฎีกาแก่ฮ่องเต้ แต่ปรากฏว่าเจ้ากรมอาญากับร่วมมือกับเจ้ากรมนาวี โดยไม่ได้สำนึกบุญคุณพ่อของอาซิงเลยแม้แต่น้อย เจ้ากรมนาวีบอกว่าอย่าฆ่าทั้งสองคน แต่จะให้ทั้งสองนั้นเป็นขอทานอยู่ในเมืองหลวง เพื่อฉีกหน้าพ่อของเป้าหลงซิง ซึ่งหลังจากที่ถูกไล่ออกมาจากจวนแล้ว เจ้ากรมก็ได้ส่งคนมาขัดขวางการหาเงินของทั้งคู่ จนกระทั่งอาซิงต้องเนียนเข้าไปกินข้าวฟรีในซ่อง แต่เขาก็ถูกแม่เล้าจับได้ และถูกบังคับให้ทำงานใช้หนี้เป็นเวลาสามเดือน หลังจากที่เขาทำงานไปได้ไม่นาน เขาก็ได้แรงบันดาลใจจากเจ๊สาม แม่เล้าผู้คุมซ่องนี้ ซึ่งมีลีลาการด่าเป็นเลิศ ด่าแม่เล้าซ่องข้างๆที่มาหาเรื่องจนล้มคว่ำ นั่นทำให้เขาคิดได้ว่าจะต้องสำเร็จวิชาปากหอยปากปูนี้ให้ได้ เขาจึงได้ฝึกพลังปากโดยการยกของหนัก เลียเทียนไข และครูพักลักจำวิชาการด่าจากเจ๊สาม จนได้สำเร็จยอดวิชาปากหอยปากปู สามารถด่าจนทะเลระเบิดได้ ต่อมานางลมอันดับหนึ่งของซ่องหยูเอียน รู้สึกว่าเปาหลงซิงนั้นไม่เหมือนผู้ชายทั่วไปที่มาหานาง จึงประทับใจและจะชวนเขาไปคุยด้วยกันที่ห้อง แต่วันนั้นมือปราบเสือดาวก็ได้ตามมาถึงพอดี เขาต้องการมาหาหยูเอียน นางจึงให้อาซิงเข้าไปหลบที่ใต้เตียงก่อน และเมื่อมือปราบเสือเข้ามา เขาก็ได้ตรงเข้าไปหวังจะข่มขืนหยูเอียน พร้อมทั้งบอกว่า ร้องเลย ต่อให้ร้องให้ตายก็ไม่มีใครมาช่วยหรอก อาซิงที่อยู่ใต้เตียงจึงพูดว่า ชั่วช้า แต่ทว่าแม่เล้าก็รีบเข้ามาแล้วบอกว่าอ๋องเถียนได้พาชายคนหนึ่งจะมาหาหยูเอียนโดยเฉพาะ มือปราบเสือจึงต้องรีบมุดเข้าไปที่ใต้เตียง และเมื่อชายคนนั้นเข้ามาก็ตรงเข้าไปจะข่มขืนหยูเอียน พร้อมทั้งบอกว่า ร้องเลย ต่อให้ร้องให้ตายก็ไม่มีใครมาช่วยหรอก อาสิงและมือปราบเสือที่อยู่ใต้เตียงจึงพูดพร้อมกันว่า ชั่วช้า แต่แล้วแม่เล้าก็เข้ามาอีกพร้อมทั้งบอกว่าเจ้ากรมกลาโหมก็จะมาพบหยูเอียนเช่นกัน ชายหนุ่มผู้นี้ที่แท้ก็คือฮ่องเต้ เขากลัวว่าเจ้ากรมจะไปฟ้องไทเฮาว่าเขาแอบมาเที่ยวซ่อง จึงได้มุดเข้าไปที่ใต้เตียงเช่นกัน และเมื่อเจ้ากรมเข้ามา ก็ตรงเข้าไปจะไปข่มขืนหยูเอียน พร้อมทั้งบอกว่า เออ ร้องเลย เออ ต่อให้ร้องให้ตายก็ไม่มีใครมาช่วยหรอก เฮ้ ทั้งสามที่อยู่ใต้เตียงจึงพูดพร้อมกันว่า ชั่วช้า ฮ่องเต้จึงบอกให้อาซิงออกไปจัดการกับเจ้ากรม อาซิงจึงได้ออกจากใต้เตียงมาและบอกว่าเขาจะเอาเรื่องที่เจ้ากรมกลาโหมแอบมาเที่ยวซ่องไปโพลธนาให้ทั่วเลย ซึ่งก็ได้ผลเจ้ากรมรีบหนีจากไปทันที ฮ่องเต้และมือปราบเสือจึงออกมาจากใต้เตียง พร้อมทั้งชื่นชมเป้าหลงซิงว่ามีไหวพริบดี อาซิงจึงได้คุกเข่ากราบทูลฮ่องเต้ให้ช่วยเหลือเพื่อที่จะพลิกฟื้นคดีให้กับฮูหยินสกุลชิ ฮ่องเต้จึงได้แต่งตั้งให้อาซิงเป็นผู้ตรวจการแปดมณฑลสอบสวนคดีสกุลชิใหม่ร่วมกับเจ้ากรมอาญาและเจ้ากรมนาวี และแต่งตั้งมือปราบเสือเป็นผู้ช่วยผู้ตรวจการ ทั้งสองคนก็ได้เดินทางกลับมา ท่านหยุดการประหารฮูหยินชีได้พอดี และในวันสอบสวนฟางถังจิ้งก็ถูกเชิญตัวมาเป็นทนายว่าความให้กับฉางเว่ยอาสิงได้เบิกตัวเถ้าแก่ร้านขายยามาสอบปากคำว่าเขาให้การว่าฮูหยินชีนั้นไปซื้อสารหนูจากร้านของเขามาหนึ่งชั่งและหมอชันสูตรก็บอกว่าพบน้ำหวานที่มีสารหนูอยู่ถูกต้องใช่ไหม แต่เมื่อเขาเอาน้ำหวานหนึ่งหม้อมาผสมกับสารหนูหนึ่งชั่งกลับพบว่ามันมีกลิ่นที่เหม็นฉุนมากไม่มีใครยอมกินแน่นอนเจ้ากรมนาวีจึงบอกว่านางอาจผสมไม่หมดก็ได้แต่อาซิงก็แก้ต่างว่าถ้าผสมไม่หมดแล้วสารหนูที่เหลือไปไหนล่ะเพราะค้นทั่วบ้านแล้วก็ไม่พบอีกทั้งถ้าใช้ไม่หมดแล้วจะซื้อมาเยอะๆทำไมให้น่าสงสัยนอกจากนี้เขาได้ไปค้นบัญชีจากร้านขายยาแล้วพบว่าเขาสั่งสารหนูเข้าร้านมาเพียงแค่ครึ่งชั่งเท่านั้นและจะไปเอาจากที่ไหนมาขายได้ตั้งหนึ่งชั่งนั่นแปลว่าเจ้าของร้านให้การเท็จแน่นอนต่อมาเขาก็ให้มือปราบเสือดาวรายงานผลการชันสูตรศพตระกูลชิพบว่าทุกคนที่คอมีสีดำแสดงว่าถูกพิษแต่บริเวณอื่นกลับเป็นปกติแสดงว่าถูกจักกอบพิษใส่ปากหลังจากที่ตายแล้วพิษจึงอยู่แค่บริเวณคอไม่ได้ลงสู่กระเพาะและศพยังถูกหักกระดูกแต่ถูกตอกตะปูตึงไว้เพื่ออำพรางทำไมภายนอกนั้นดูเหมือนปกติแต่ที่จริงแล้วตายเพราะถูกยอดฝีมือหักกระดูกทนายฟางจึงแก้ต่างว่าฉางเวยไม่มีวรยุทธ์จะเป็นยอดฝีมือผู้นั้นได้อย่างไรอาซิงจึงบอกว่างั้นก็ให้เตรียมที่รัดนิ้วถ้าหากขัดขืนก็แปลว่ามีวรยุทธ์แต่ถ้าหากไม่ก็รัดให้ทรมานตายไปเลยในขณะที่พวกอาซิงกำลังยิ้มเยาะอย่างได้เปรียบนั่นเองเสียงประกาศก็ดังขึ้น
หลี่กงกงมาแล้ว
ฉางเวยหันกลับไปยิ้มด้วยความดีใจพร้อมทักทายพ่อบุญธรรมของเขาจากนั้นหลี่กงกงก็ได้มอบชุดทองพระราชทานจากไทเฮามาสวมให้กับฉางเวยพร้อมทั้งบอกว่าผู้สวมชุดนี้นอกจากฮ่องเต้แล้วใครก็ทรมานฉางเวยไม่ได้ทั้งนั้นทนายฟางได้โอกาสจึงบอกว่าฮูหยินชีอาจจะจ้างนักฆ่ามาทำร้ายคนในครอบครัวสกุลชีก็เป็นได้เจ้ากรมอาญาเห็นดีเห็นงามด้วยจึงได้สั่งให้ทรมานฮูหยินชีอาซิงจึงได้ออกมาสั่งห้ามไว้หลี่กงกงจึงได้กล่าวว่า เป็นขุนนางเพียงปีสองปีก็วางท่าใหญ่โตอีกไม่นานคงไม่เห็นไทเฮาอยู่ในสายตาอาซิงจึงบอกว่าข้าไม่เห็นในสายตาแน่เพราะไทเฮาต้องเก็บไว้บูชาในใจไม่เหมือนเจ้าที่คำก็โหนสองคำก็โหนทำให้เสื่อมเสียพระเกียรติของไทเฮาแล้วอาซิงก็เปิดฉากด่าหลี่กงกงอย่างเมามันเป็นเวลานานเพื่อซื้อเวลาไม่ให้ฮูหยินชีถูกทรมานอีกทั้งยังส่งมือปราบเสือดาวไปขู่บ่าวสกุลชิและยามตีฆ้องบอกเวลาโดยเล่นละครปลอมตัวเป็นเถ้าแก่ร้านขายยาว่าให้การเท็จในชั้นศาลและถูกท่านเปาจับได้จึงถูกลงโทษอย่างหนักตัดออกเป็นสองท่อน และคลานมาจะเขียนคำสั่งเสียที่ขาของบ่าวสกุลชิบ่าวสกุลชินั้นกลัวมากจึงโพล่งออกมาว่าไม่ต้องมาเขียนข้าอ่านไม่ออกตัดกลับมาที่ศาลหลังจากด่ากันเป็นเวลาสองชั่วยามเจ้ากรมนาวีก็ได้บอกให้ทั้งสองหยุดด่ากันแล้วก็มาตัดสินคดีต่อแต่ฮูหยินชีกลับเจ็บครรภ์คลอดลูกพอดีจึงให้นางออกไปคลอดก่อนและเบิกพยานที่เหลือคราวนี้ยามกลัวมากจึงเล่าความจริงทั้งหมดพร้อมทั้งบอกว่าที่ครั้งก่อนกล่าวเท็จก็เพราะรับเงินมาจากทนายฟางจากนั้นอาซินก็ได้ซักบ่าวสกุลชีต่อโดยให้เขาอ่านกลอนที่เขาเคยอ้างว่าฮูหยินชีได้มอบให้เขาตอนที่เป็นชู้เปาหลงซิงได้แอบเปลี่ยนเนื้อเพราะรู้ว่าบ่าวสกุลชีนั้นอ่านหนังสือไม่ออกแต่บ่าวสกุลชีนั้นก็ยังท่องกลอนบทเดิมนั่นจึงทำให้ความแตกเขาจึงรีบสารภาพว่าทนายฟางให้เงินเขาและบังคับให้เขาให้การปักปรำคนอื่นจริงๆแล้วบ่าวสกุลชีนั้นเคยไปสมัครเป็นขันทีถูกตอนมาแล้วแต่เข้าวังไม่สำเร็จเพราะไม่มีเส้นสายจึงมาเป็นคนใช้บ้านสกุลชีแทนเขาถูกตอนแล้วจึงเป็นชู้กับฮูหยินไม่ได้แน่ๆท่านเปาจึงได้ปลดทนายฟางออกจากตำแหน่งและจะให้เขาให้การเอาผิดฉางเวยเพื่อลดหย่อนโทษทว่าหลี่กงกงกลับใช้ให้ลูกน้องทำร้ายทนายฟางและบ่าวสกุลชีจนสลบให้การไม่ได้และกดดันเปาหลงสิงว่าถ้าไม่มีพยานก็ให้ปล่อยตัวฉางเวยทันทีท่านใดนั้นก็ได้ยินเสียงเด็กร้องออกมาเปาหลงซิงจึงได้บอกว่าช่วยไม่ได้ในเมื่อไม่มีทางเลือกอื่นก็ให้ฉางเวยหยดเลือดพิสูจน์ดูถ้าเขาไม่ได้ข่มขืนฮูหยินสกุลชีจริงเด็กไม่ใช่ลูกของเขาเลือดก็ต้องเข้ากันไม่ได้ฉางเวยมั่นใจจึงได้หยดเลือดพิสูจน์ดูแต่ทว่าเลือดของเขากับเลือดของเด็กนั้นกลับเข้ากันได้ด้วยอารามตกใจฉางเวยก็ตะโกนออกมาว่ามันไปไม่ได้อะก็คืนนั้นเขาขืนใจนะและอีกวันหนึ่งก็ท้องเลยอะไรจะเร็วขนาดนั้นทุกคนในชั้นศาลจึงได้ยินคำสารภาพของฉางเวยทันทีและทันใดนั้น เมียของฉางเวยก็ได้วิ่งเข้ามาในศาลพร้อมทั้งถามว่ามีคนบอกให้พาลูกของนางมาที่นี่ที่แท้เด็กที่ถูกนำมาหยดเลือดพิสูจน์ก็เป็นลูกของนางกับฉางเวยเองแต่เขารู้ว่าตกหลุมพรางของท่านเปาในตอนนี้ก็สายไปเสียแล้วฉางเวยจึงได้เผยวรยุทธ์ออกมาจับตัวหลี่กงกงเป็นตัวประกันเพื่อหลบหนีมือปราบเสือจึงได้เข้าไปช่วยหลี่กงกงและประหารฉางเวยได้ด้วยเครื่องประหารหัวพยัคฆ์ต่อมาเจ้ากรมนาวีเจ้ากรมอาญาและนายอำเภอก็ถูกปลดออกจากตำแหน่งและนำตัวไปดำเนินคดีส่วนอาซิงก็คืนตำแหน่งผู้ตรวจการแปดมณฑลให้กับฮ่องเต้ส่วนฮูหยินชินั้นก็ได้มอบสูตรยาปึงปังที่แม้แต่คนเป็นโรคอย่างสามีของนางยังทำท้องได้ให้กับอาซิงจนทำให้เมียของเขาทั้งสองคนคือหลีฟงและหยูเอียนท้องอาซิงประทับใจในประสิทธิภาพของยามากจึงได้เปิดร้านเป็นตัวแทนจำหน่ายซะเองซึ่งก็ขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องเป่าบุญจิ้นหน้าขาวในปี หนึ่งเก้ เก้าเก้าสี่ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ได้สะท้อนให้เห็นนะครับว่าไม่ว่าจะผ่านไปแล้วกี่ยุคกี่สมัย ความอยุติธรรมในการตัดสินคดี การทุจริตในวงการขุนนางนั้น ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนไปเลยแม้แต่น้อย แต่ที่น่าเสียดายก็คือ ถึงแม้ผู้ร้ายจะมีอยู่จริงในสังคม แต่พระเอกกลับพบได้แต่ในหนังเท่านั้น ผู้ที่จะมาทวงความยุติธรรมให้กับประชาชนเช่นท่านเปานั้น กลับหาได้ยากซะเหลือเกิน ในภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับคะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไปที่ เจ็ดจุดห้า คะแนน และไม่มีคะแนนจากเว็บ Rotten Tomatoes นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในการสปอยหนังเรื่องหน้า สวัสดีครับ